ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของวิกเตอร์ ซึ่งเป็นสถาปนิกหนุ่มที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง จนอาการโคม่า หลังจากที่เขารู้สึกตัวขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในโลกที่แปลกประหลาด ตึกอาคารต่างๆก็บิดเบี้ยว ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามกฎฟิสิกส์เลย ซึ่งที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาจากจินตนาการของผู้ป่วยโคม่านั่นเอง พูดง่ายๆก็คือโลกทั้งใบที่เขาต้องเผชิญอยู่นั้น คือโลกที่อยู่ในอาการโคม่า และเขาจะหลุดพ้นจากโลกใบนั้นได้อย่างไร กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าโคม่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยชายที่ชื่อว่าวิกเตอร์ ที่เพิ่งตื่นจากการหลับใหล เขาดูสับสนแล้วก็มองไปรอบๆของห้องที่เขาเพิ่งตื่นขึ้นมา วิกเตอร์สังเกตเห็นว่ามีรูปถ่ายของเขากับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บนโต๊ะ เขายังสังเกตเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเขาสลายตัว ก่อนที่มันจะงอกขึ้นมาใหม่อย่างลึกลับ จากนั้นเขาก็พยายามออกจากห้องของเขา แต่เขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อมีใครบางคนดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะหายไปส่วนหนึ่ง วิกเตอร์จึงเดินทุลักทุเลออกมาข้างนอก และเขาก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเมื่อเขาเห็นสิ่งต่างๆข้างนอกนั้น เขามองเห็นโลกที่มีแรงโน้มถ่วงแปลกประหลาด รวมถึงอาคารต่างๆที่ลอยไปมา ดูเหมือนว่าทุกพื้นที่จะเชื่อมต่อกันไปหมด และเมื่อเขาจ้องมองไปที่อาคารแห่งหนึ่งในบริเวณใกล้เคียง เขาก็เริ่มจินตนาการว่าอาคารควรที่จะมีลักษณะแบบใด ในขณะที่เขาจ้องมองมานะครับ โครงสร้างก็เริ่มฟื้นตัวและกลับสู่ร่างเดิมทันที แต่หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ไกลจากเขา จากนั้นวิกเตอร์ก็ตระหนักว่าสิ่งมีชีวิตนั้นกำลังเข้ามาหาเขา และดูเหมือนมันพยายามจะโจมตีเขาด้วย วิกเตอร์เกือบจะโดนสัตว์ร้ายตัวนั้นโจมตี แต่เขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากชายและผู้หญิงอีกสองคน สัตว์ประหลาดเหล่านี้ถูกเรียกชื่อว่าริปเปอร์นะครับ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เริ่มวิ่ง ในขณะที่สิ่งมีชีวิตนั้นก็ยังคงไล่ล่าพวกเขาต่อไป พวกเขาทั้งหมดสามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของริปเปอร์ผ่านทางก้นบึงแรงโน้มถ่วงที่แปลกประหลาด จากนั้นพวกเขาก็ทะลุไปถึงส่วนของประเทศจีน และเดินผ่านตรงนั้นไปไม่กี่ก้าวก็ไปยังเวนิส แต่อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตดังกล่าวนั้น ก็ยังสามารถตามพวกเขามาได้นะครับ แต่ก็ถูกหนึ่งในนั้นยิง แต่การยิงลักษณะนี้มันไม่เพียงพอที่จะสามารถฆ่ามันได้ พวกเขาถูกสัตว์ร้ายต้อนจนจนมุมนะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจหาที่กำบังอยู่สักครู่หนึ่ง ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น และหนึ่งในนั้นก็เสียสละตัวเองด้วยการระเบิดร่วมกับสิ่งประหลาดตัวนั้น หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ วิกเตอร์ก็พยายามถามผู้หญิงคนหนึ่งที่ช่วยเขาว่า ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับอะไร แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ผู้หญิงคนนั้นก็อธิบายว่า ตอนนี้พวกเขาอยู่ในโลกที่โคม่า โดยที่ผู้คนในโลกเป็นผู้ที่อยู่ในอาการโคม่าในโลกแห่งความเป็นจริง ก็เหมือนกับว่าโลกเนี่ยมันปรากฏในลักษณะของคนที่ป่วยเป็นโคม่าเขามองเห็นนะครับ ก็หมายความว่าโลกที่คนโคม่ามองเห็นเนี่ยมันเป็นจริงในปัจจุบัน และอาคารที่ลอยไปลอยมากับสถานที่ที่เห็นอยู่นั้น ถูกสร้างขึ้นมาจากความทรงจำของผู้ที่ป่วยเป็นโคม่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อฟลายนะครับ เธอมีความสามารถพิเศษคือสามารถรักษาบาดแผลได้ หลังจากการเดินทางอันยาวนานของพวกเขา ต่อมาพวกเขาก็ขึ้นรถบัสคันหนึ่ง และปรากฏว่าประตูหน้าและประตูหลังของรถบัสคันนั้น มี2มิติที่แตกต่างกัน แต่ละมิติสามารถพาไปยังอีกมิติหนึ่งได้อย่างฉับพลัน หลังจากนั้นพวกเขามาถึงอีกมิติหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นฐานทัพขนาดย่อม และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาพวกเขา และผู้หญิงคนนั้นก็ถามถึงนักบิน ซึ่งเป็นชายที่เสียสละและเบิดตัวเองกับปีศาจตัวนั้นก่อนหน้านั้นนะครับ เนื่องจากนักบินคนนั้นเสียสละชีวิตอันมีค่าเพื่อพวกเขา จึงเกิดข้อโต้แย้งขึ้นเล็กน้อยระหว่างพวกเขา หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็สงบลง โดยที่มีผู้นำกลุ่มที่ชื่อว่าหยานมาระงับสติอารมณ์ของทุกคน และผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เดินทางมากับวิเตอร์ชื่อว่าแฟนทอม และเหตุผลที่พวกเขาช่วยวิเตอร์ พวกเขามีความคิดว่าวิเตอร์เป็นคนที่แข็งแกร่ง และวิเตอร์เนี่ยจะพาพวกเขาไปยังที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาจะปลอดภัยจากการโจมตีของสัตว์ประหลาดริปเปอร์เหล่านั้น และในคืนถัดมาวิเตอร์ก็นอนอยู่ในห้องที่เตรียมไว้สำหรับเขา ในขณะนอนหลับเขาก็ฝันเห็นภาพร่าง ป้ายโฆษณา อาคารและโถงทางเดินต่างๆ รวมถึงอุบัติเหตุที่ทำให้เขาตกอยู่ในอาการโคม่า สักครู่ต่อมาเมื่อวิเตอร์ตื่นขึ้นมานะครับ เขาก็เห็นว่าห้องของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งที่เขาฝันอยู่แล้ว หลังจากนั้นไม่นานแฟนทอมก็เข้ามาหาเขา แล้วก็เตือนเขาว่าอย่าเข้าไปที่นั่น เพราะที่นั่นจะไปสู่อีกมิติหนึ่ง และเขาอาจจะหลงทางได้หาทางออกไม่เจอ ที่จริงแล้วทุกคนในโลกโคม่านี้เนี่ยลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นใครในโลกแห่งความเป็นจริง แต่พวกเขาแต่ละคนมีความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาทำในโลกแห่งความเป็นจริง และอีกวันถัดมานะครับวิกเตอร์ก็จะถูกทดสอบเพื่อดูว่าเขามีความสามารถประเภทใด ข้อดีอย่างหนึ่งของพลังพิเศษคือพวกเขาเนี่ยมีคนที่สามารถมีพลังในการรักษาบาดแผลได้ ยังสามารถสัมผัสถึงการปรากฏตัวของพวกริปเปอร์ได้ และสามารถเรียกวิญญาณออกมาได้ และยังมีนักดาราศาสตร์ที่เชี่ยวชาญด้านการทำแผนที่ด้วย และยังมีโนม ซึ่งเป็นช่างกลโลหะ พวกเขาสามารถผลิตอาวุธใหม่ๆขึ้นมา และนักบินที่เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ ก็สามารถค้นหาคนที่เพิ่งมาถึงโลกนี้ได้ พวกเขาจะมองหาพลังที่มองไม่เห็นของแต่ละคน และจะให้คนนั้นเข้าสู่สถานการณ์ที่อันตราย ดังนั้นจึงมีการทดสอบครั้งแรก โดยที่ให้วิกเตอร์เนี่ยจะต้องจับกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงมาให้ทัน แต่หลังจากที่พยายามทำแบบนั้นอยู่หลายครั้งนะครับ เขาก็ไม่สามารถรับรู้ถึงความสามารถของตัวเองได้เลย แต่ว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องแค้นพลังของวิกเตอร์ออกมาให้ได้ และวิกเตอร์ก็ต้องเผชิญหน้ากับเครื่องจักรอันยิ่งใหญ่ที่สร้างโดยโนม ซึ่งมันก็คือหุ่นยนต์ตัวใหญ่นะครับ และหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ชนวิกเตอร์อยู่หลายครั้งทำให้เขาล้มลงกับพื้น ในขณะที่เขาพยายามสกัดกั้นการโจมตีจากเครื่องจักรนั้น ก็มีเส้นเรือนแสงจางๆปรากฏขึ้นเหนือตัวเขา แต่มันก็หายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับแฟนทอมก็ถามเกี่ยวกับอาชีพของเขาในโลกแห่งความเป็นจริงว่าวิกเตอร์ทำอะไร และวิกเตอร์ก็ตอบว่าเขาเป็นสถาปนิก พวกเขาทั้งหมดจึงเรียกวิกเตอร์ว่าสถาปนิก แต่พวกเขาไม่รู้ว่าความสามารถของวิกเตอร์เนี่ยคืออะไรกันแน่ ต่อมาในค่ำคืนนั้นวิกเตอร์ก็ฝันอีกครั้ง และมันก็เหมือนกับความฝันคืนก่อนหน้านั้น แต่ความฝันในครั้งนี้เขาเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่บ่งบอกว่าสถานที่นี้คือโรงพยาบาล พอถึงเช้าวันถัดมา ผู้นำหยานก็ได้อธิบายให้วิกเตอร์ฟังเกี่ยวกับความแตกต่างของเวลาระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงกับที่นี่ และเขาก็บอกว่าหนึ่งวันในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันตรงกับเวลาหลายเดือนในโลกโคม่า หยานอ้างว่าเขาอยู่ที่นี่มา 15 ปีแล้ว และยืนยันว่าผู้คนสามารถมีอายุอยู่รอดได้ที่นี่นับพันปีเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับวิกเตอร์และคนอื่นๆ ได้รับมอบหมายให้ไปเก็บวัตถุระเบิดจากเรือดำน้ำ ระหว่างทางเดินไปที่เรือดำน้ำนะครับ นักดาราศาสตร์ก็อธิบายว่าพื้นที่ในความฝันในห้องของพวกเขาที่พวกเขานอนนั้นเนี่ย มันเก็บข้อมูลไว้มากมายเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาจำได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นะครับสปิริตก็สัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของริปเปอร์ที่อยู่เหนือพวกเขา แต่นักดาราศาสตร์รับรองว่าระยะห่างระหว่างพวกเขากับริปเปอร์ตัวนั้นอยู่ห่างกันเท่ากับการเดินทางถึง 2 วัน และเขาก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดริปเปอร์พวกนั้นก็คือ คนที่ประสบกับภาวะสมองตายในอาการโคม่า และพวกมันเนี่ยยังสัมผัสถึงมนุษย์ผ่านสัญญาณเฉพาะที่พวกเขาปล่อยขึ้นมา นอกจากนี้นมยังชี้ให้เห็นว่าเขาได้สร้างนกหวีดขึ้นมาหนึ่งอัน เพื่อให้หนึ่งในพวกเขาเนี่ยใช้ล่อสัตว์ประหลาดพวกนั้น สามารถใช้ระเบิดฆ่าตัวเองพร้อมกับสัตว์ประหลาดพวกนั้นได้ แต่ความสามารถของพวกริปเปอร์พวกนั้นเนี่ยพวกมันยังสามารถแพร่เชื้อไปยังผู้คนได้ด้วยนะครับทำให้คนกลายเป็นเหมือนพวกมัน ต่อมาไม่นาน คณะเดินทางนี้ก็มาถึงท่าเรือดำน้ำซึ่งได้รับการคุ้มกันโดยคนติดอาวุธจากความทรงจำของเคเบิลนักดาราศาสตร์ก็กำลังดำเนินตามแผนการที่พวกเขาวางไว้ แต่แฟนทอมเกิดอาการไม่ยอมทำตามแผนนะครับ และโจมตีผู้คุมเหล่านั้นทันที เขาได้โยนระเบิดเข้าไปทำให้ผู้คุมคนอื่นๆทราบ จึงทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องสู้รบกันอย่างเปิดเผย สปิริตยังใช้ความสามารถของเธอในการต่อสู้ได้ด้วยนะครับ ช่วยให้นักดาราศาสตร์เอาชนะพวกคุ้มกันพวกนั้น หลังจากที่จัดการพวกคุมนั้นทั้งหมดแล้ว นักดาราศาสตร์ก็เข้าไปใกล้แฟนทอมแล้วก็ดุเขา ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้พวกริปเปอร์มาที่นั่น แต่แฟนทอมกลับพูดอย่างเย่อหยิ่งว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้น เพราะว่าเขาเนี่ยคือหัวหน้ากลุ่ม หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็เข้าไปข้างในเพื่อเก็บตอร์ปิโดจากเรือดำน้ำ พวกเขาก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหากตอร์ปิโดตกลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ได้ พวกเขาทั้ง 4 คนก็ถือโซ่เพื่อที่จะดึงอาวุธนี้ออกมา ขณะที่พวกเขากำลังเก็บตอร์ปิโดอยู่ จู่ๆสปิริตก็สัมผัสได้ถึงปรากฏตัวของริปเปอร์ พวกเขายังไม่สามารถเอาตอร์ปิโดออกมาได้เลยนะครับ แต่แฟนทอมก็ให้พวกเขาเนี่ยต่อสู้กับริปเปอร์ก่อน แต่อย่างไรก็ตามเคเบิลและวิเตอร์ก็ยังคงอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะเก็บตอร์ปิโดต่อ แต่พวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีทั้ง 4 คน เพราะว่าโซ่มันหนักเกินไป และวิเตอร์จึงขอความช่วยเหลือให้พวกเขาเนี่ยกลับมาช่วยก่อน สิ่งนี้จึงทำให้แฟนทอมรู้สึกโกรธมาก เขาจึงยิงโซ่จนขาดทำให้เคเบิลและตอร์ปิโดหลุดออกจากเรือดำน้ำ สถานการณ์ถึงจุดตึงเครียดนะครับ วิเตอร์จึงแสดงความสามารถของเขาออกมา เขาช่วยสร้างทางลาดขึ้นมาจากอากาศทำให้เคเบิลและตอร์ปิโดเลื่อนลงมาจากทางลาดนั้นได้อย่างปลอดภัย และต่อจากนั้นเมื่อทุกคนกลับมาถึงฐานทัพผู้นำหยานก็ได้รู้ถึงความสามารถของวิเตอร์แล้ว เขาก็เลยให้วิเตอร์สร้างเกาะขึ้นมาใหม่สำหรับพวกเขา โดยหยานบอกว่าสถานที่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับความทรงจำของสถานที่ที่มีอยู่แล้ว ที่นั่นจะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขา และหยานก็บอกว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องออกจากฐานทัพนี้ในตอนเช้าของอีกวันเลย จากนั้นหยานก็ได้แต่งตั้งนักดาราศาสตร์เป็นหัวหน้าทีมคนใหม่ เนื่องจากว่าความประมาทของแฟนทอมเนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย แต่แฟนทอมรู้สึกโกรธมากที่เสียตำแหน่งไปนะครับ เขาจึงบอกว่าจะเปิดเผยความลับของหยานให้กับทุกคนรู้ และต่อมาในขณะที่คนอื่นๆหลับหมดแล้วนะครับ วิกเตอร์ก็พยายามสร้างบางสิ่งด้วยพลังของเขา แต่เขากลับไม่สามารถใช้พลังของเขาอย่างคล่องแคล่วได้ เมื่อฟลายเห็นเช่นนั้นนะครับ เขาจึงตระหนักว่าเขายังไม่สามารถเรียนรู้และควบคุมพลังของเขาได้เลย เธอจึงตำหนิเขานะครับ ที่บอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถสร้างเกาะเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยได้ แต่ฟลายก็ยังให้กำลังใจเขาอยู่ จนวิกเตอร์จึงลองสร้างอีกครั้งหนึ่ง เขาเริ่มคิดถึงโครงสร้างสามมิติจนปรากฏออกมา และค่อยๆ กลายเป็นแบบจำลอง และจากนั้นก็กลายเป็นอาคารรูปทรงเกลียว ฟลายก็สังเกตแบบจำลองของวิกเตอร์นะครับ และเธอก็บอกว่าเธอเห็นความทรงจำของเขา และเมื่อทั้งคู่เข้าไปถึงห้องของวิกเตอร์ เธอก็เห็นรถที่คว่ำอยู่ และเธอก็สันนิษฐานว่าวิกเตอร์อาจจะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และวิกเตอร์ก็เปิดเผยว่าก่อนที่เขาจะโคม่าเนี่ยเขาก็อยู่ในรถ เพราะเขาอยู่ในรถเพื่อที่จะรอลูกค้าคนหนึ่งของเขา แต่ว่าที่นั่นกลับกลายเป็นกับดัก และฟลายก็บอกว่าเธอก็มีความทรงจำของเธอในอดีตด้วยนะ แต่เพียงแค่ไม่กี่ครั้งเอง และสิ่งหนึ่งที่เธอจำได้จากอดีต ก็คือเธอเนี่ยไม่สามารถอยู่กับคนที่เธอรักได้ จากนั้นเธอก็โน้มตัวไปจูบวิกเตอร์นะครับ โดยบอกว่าอาการโคม่าทำให้เธอเข้าไปถึงความรักได้ ในเช้าวันถัดมานะครับ ทุกคนก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปยังเกาะใหม่ที่จะถูกสร้างขึ้นมาโดยวิกเตอร์ ในขณะที่นักดาราศาสตร์คนนั้นเนี่ยกำลังอธิบายถึงเส้นทางการเดินทาง แฟนทอมก็แอบขโมยนกหวีดออกมาจากกระเป๋าของโนม เมื่อพวกเขาเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ สปิริตก็แจ้งให้ทราบว่าจะมีริปเปอร์ปรากฏตัว และพวกเขาก็สงสัยนะครับว่าปีศาจพวกนั้นเนี่ยสามารถตรวจจับการเดินทางของพวกเขาได้อย่างไร แต่ความจริงแล้วก็คือเครื่องตรวจจับหรือนกหวีดอันนั้นเนี่ยแฟนทอมกำลังเปิดใช้งานมันอยู่นะครับ จากนั้นพวกเขาก็วางแผนใหม่ แล้วเริ่มแยกทางกันไป นักดาราศาสตร์ก็บอกให้วิกเตอร์เนี่ยขึ้นไปบนเนินเขาเพื่อที่จะหาเส้นทางอื่น แต่แฟนทอมจงใจที่จะติดตามวิกเตอร์ไปทำให้เขาล่อพวกริปเปอร์นั้นเข้าไปหาวิกเตอร์ เมื่อพวกปีศาจนั้นเข้ามาใกล้วิกเตอร์นะครับ ก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแท้ง เขาสามารถยิงพวกยมทูตนั้นได้ เขาจะเป็นคนต้านพวกปีศาจนั้นไว้ให้วิกเตอร์เนี่ยรีบหนีไปก่อน จากนั้นแฟนทอมก็ยัดนกหวีดที่เป็นสัญญาณนั้นเข้าไปไว้ในแจ็คเก็ตของวิกเตอร์ โดยตั้งใจที่จะกล่าวหาวิกเตอร์ แต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ เพราะว่าทั้งทีมเนี่ยสามารถเข้าใจแผนการที่ไม่ดีของเขาได้ จากนั้นจู่ๆร่างกายของแฟนทอมก็เริ่มกลายร่างเป็นพวกริปเปอร์ และในขณะนั้นเขาก็ถูกผู้นำหยานยิง แต่เขาก็สามารถหนีออกจากที่นั่นได้ แต่ทันใดนั้นจำนวนของพวกริปเปอร์ก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าหลายคนติดเชื้อแล้ว แต่ก่อนที่พวกเขาจะกลายร่างสมบูรณ์พวกเขาก็ถูกยิงจนตาย จากนั้นแฟนทอมที่ตระหนักว่าร่างกายของเขากำลังจะเปลี่ยนไป เขาจึงพยายามเรียกร้องความสนใจจากพวกริปเปอร์โดยใช้นกหวีดอันนั้น แต่ปีศาจเหล่านั้นก็เพิกเฉยต่อเขานะครับ ในขณะเดียวกันทั้งคนที่ยังไม่ติดเชื้อ พวกเขาก็กำลังดิ้นรนเพื่อหนีจากริปเปอร์ ระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่นั้นก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น และจู่ๆวิเตอร์ก็ตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่า และเขาก็เริ่มนึกถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในความนึกคิดของเขานะครับ เขานึกถึงเหตุการณ์หนึ่งในขณะที่เขาอยู่กับแฟนสาว ปรากฏว่าแฟนสาวที่นั่งรถกับเขาเนี่ยก็คือฟรายนะครับ เพราะเขากำลังเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ของนิกายหนึ่งในขณะนั้น เนื่องจากได้รับคำเชิญ ซึ่งคนที่เชิญพวกเขาเนี่ยก็คือลูกค้าคนหนึ่งของวีเตอร์นะครับ เมื่อทั้งคู่มาถึงที่นั่นนะครับ ฟลายที่ไม่มีความไว้ใจลูกค้าคนนี้อยู่แล้ว ก็ได้เอาเครื่องช็อตไฟฟ้ายัดใส่มือของวีเตอร์ก่อนที่จะลงจากรถ และฟลายก็เตือนวิเตอร์ว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยมันเป็นคนของนิกายที่มีชื่อเสียง ซึ่งพวกเขาอาจจะใช้ความเชื่อของพวกเขาในการมุ่งร้าย จากนั้นวิเตอร์ก็ลงจากรถครับ แล้วก็เดินเข้าไปในอาคารและผ่านห้องต่างๆ ที่เขาเคยเห็นในความฝัน ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งรอเขาอยู่ที่นั่นนะครับ และชายคนนั้นก็คือหัวหน้าหยานนั่นเอง หยานเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับที่กำลังพัฒนาโครงการโครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับชีวิตที่อยู่ในอาการโคม่า หยานจงใจเชิญวิเตอร์มาที่นั่นนะครับเพื่อที่จะไปสู่โลกโคม่าและช่วยเขาสร้างสถานที่ปลอดภัยจากพวกริปเปอร์ เขาอ้างกับวิเตอร์ว่าได้ค้นพบภาวะทางสมองในผู้ป่วยโคม่าซึ่งทำให้ผู้ป่วยนั้นสามารถเข้าถึงโลกอื่นได้ หยานยังเชิญวิเตอร์เพื่อเข้าไปดูโลกโคม่านั้นด้วยนะครับ เพราะว่าเขารู้ดีว่าวิเตอร์เนี่ยเป็นสถาปนิก แต่วิเตอร์ก็ปฏิเสธคำขอของหยานโดยสิ้นเชิง จากนั้นคนที่อยู่ในนั้นก็รุมจับวิเตอร์ แล้วก็บังคับฉีดยาเข้าไปในตัวเขา แต่โชคดีนะครับที่วิเตอร์เนี่ยพกที่ช็อตไฟฟ้ามาด้วย จึงสามารถทำให้เขาหลบหนีจากที่นั่นได้ ในขณะที่วิเตอร์เข้าไปในรถแล้ว ไฟก็ขับรถออกไป แต่เธอไม่ได้มุ่งความสนใจไปที่ถนน จึงทำให้ทั้งสองคนประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุก มันจึงเป็นผลทำให้หยานและคนของเขาเนี่ยนำร่างของวิเตอร์และไฟไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษา หลังจากที่วิเตอร์ตื่นขึ้นจากการหมดสตินะครับ หยานก็บอกว่าจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยเป็นใคร เขาเปิดเผยว่านิกายทางศาสนาเป็นเพียงเครื่องปกปิด เพื่อช่วยระดมทุนสำหรับพวกเขาเท่านั้น งานที่แท้จริงของพวกเขาเนี่ยคืองานวิจัยเกี่ยวกับโครงการโคม่านี้ต่างหาก และแผนการของพวกเขาก็คือจะมอบโลกใบใหม่ให้กับทุกคนผ่านโครงการที่พวกเขากำลังพัฒนาอยู่ และแน่นอนว่าหยานจะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากวิเตอร์ในการสร้างโลกโคม่านี้ เนื่องจากความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโคม่าก็คือพวกริปเปอร์นะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องมีวิเตอร์สร้างที่หลบภัยให้กับพวกเขา และทุกคนในห้องนั้นก็ถูกหยานฉีดยาให้เข้าสู่อาการโคม่า แต่ปรากฏว่ามีคนหนึ่งที่อาการฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือแฟนทอมนั่นเอง แต่เขาต้องการที่จะอยู่ในอาการโคม่าต่อ เพื่อหลีกเลี่ยงความเป็นจริงของชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับวิกเตอร์ก็ยังปฏิเสธที่จะเข้าไปอยู่ในโครงการของหยาน หยานจึงเตือนวิกเตอร์ว่าถ้าพวกปีศาจริปเปอร์จับผู้คนในโลกโคม่าได้ คนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยก็จะต้องตายด้วย ซึ่งวิกเตอร์ไม่เห็นด้วยนะครับในการที่เอามนุษย์มาทดลองแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาตาย และหยานยังสัญญาว่าจะปล่อยพวกเขาทั้งหมดเมื่อวิกเตอร์เสร็จสิ้นโครงการของเขา และแฟนสาวของวิกเตอร์ก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในอาการโคม่าด้วย ในท้ายที่สุดวิกเตอร์จึงไม่มีทางเลือกนะครับ ก็เลยตัดสินใจช่วยฟลายแฟนสาวของเขา ซึ่งยังคงหมดสติอยู่ หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขานะครับ ในขณะเดียวกันฟลายและคนอื่นๆ ก็เริ่มจำนนต่อสถานการณ์ของพวกเขาแล้ว พวกเขาโดนต้อนจนจนมุม แต่ก่อนที่พวกปีศาจริปเปอร์กำลังจะเริ่มการโจมตีวิกเตอร์ก็มาถึงที่นั่นพอดีนะครับ เพื่อที่จะพาทุกคนเนี่ยไปยังเกาะแห่งหนึ่ง วิกเตอร์ก็เริ่มทำงานในโครงการของเขานะครับ เริ่มก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในความคิดของเขาขึ้นมา และวิกเตอร์ก็เริ่มสร้างเกาะใหม่สำหรับพวกเขาทุกคน สถานที่ที่หนึ่งซึ่งแต่เดิมมีแต่ความว่างเปล่า บัดนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นอาคารแห่งอนาคตอันงดงาม อย่างไรก็ตาม ขณะที่พวกเขากำลังจะเดินเข้าไป หยานก็เปิดเผยข้อเท็จจริงบางอย่าง ซึ่งเขาได้พูดถึงทุกคนในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง ทางด้านสปิริต เธอมาจากสถาบันโรคจิตนะครับ เธอเป็นคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการประสาทหลอน และเธอก็มีอาการชักอยู่บ่อยๆ ครั้ง เธอไม่มีครอบครัว เธอเพิ่งสูญเสียลูกคนเดียวไปเมื่อไม่นานนี้ ส่วนทางด้านแท้ง เขาได้สูญเสียครอบครัวจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเมาสุราของเขา ส่วนทางด้านนักดาราศาสตร์ก็กลายเป็นคนออทิสติก และได้รับการดูแลจากพ่อแม่ที่แก่มากแล้วของเขา ส่วนเรื่องราวอดีตของวิกเตอร์นั้น แนวคิดการออกแบบสถาปัตยกรรมของวิกเตอร์นั้น มันล้ำหน้าจนเกินไป จนดูเหมือนว่ามันไม่สมจริงนะครับ นอกจากนี้เขายังถูกฟลายทิ้งด้วย เพราะว่าพวกเขาทะเลาะกัน เนื่องจากการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ไม่สมจริงของเขา แต่ปรากฏว่าหยานมีความสนใจในโครงการก่อสร้างของวิกเตอร์ เพื่อที่จะเอามาใช้ในโลกโคม่า และหยานเอาทุกคนมาขู่วิกเตอร์ เพื่อที่เขาจะยอมสร้างสถาปนิกของเขาในโลกโคม่า แต่หลังจากที่หมดประโยชน์แล้ว หยานก็จะกำจัดทุกคนในนั้นทิ้ง และจู่ๆร่างของแท้งก็เริ่มสลาย ปรากฏว่าในโลกแห่งความเป็นจริง คนของหยานได้ตัดออกซิเจนของแท้งออก เมื่อรู้ความจริงแล้ว พวกเขาทั้งหมดพยายามต่อสู้กลับกับหยาน แต่ความพยายามของพวกเขานั้นไร้ผล นักดาราศาสตร์จึงบอกกับพวกเขาว่า หากพวกเขาต้องการตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความเป็นจริง พวกเขาจะต้องค้นหาร่างที่แท้จริงในโลกแห่งความฝันก่อน จากนั้นทุกคนก็วิ่งไปสู่ฐานทัพของพวกเขาที่พวกเขาจากมานะครับ และก็เข้าไปสู่ความฝันภายในห้องของวิกเตอร์ และภายในนั้นเนี่ยก็เป็นในโรงพยาบาลนะครับ พวกเขาก็เริ่มค้นหาร่างของพวกเขาเอง ห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่ง ปรากฏว่าสภาพในโลกแห่งความฝันนั้นมีการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกสิ่งในนั้นได้เชื่อมโยงกับความทรงจำของผู้คนในอาการโคม่าหมดแล้ว ดังนั้นวิกเตอร์จะต้องจำรายละเอียดใด ๆ ที่นำไปสู่ห้องโคม่าของพวกเขาให้ได้ หลังจากที่วิกเตอร์จำรายละเอียดห้องของเขาได้นะครับ เขาก็เริ่มค้นหาทันที และในที่สุดวิกเตอร์ก็ค้นหาห้องของตัวเองจนเจอ ในขณะเดียวกันร่างกายของนักดาราศาสตร์ก็เริ่มจางหายไป และหยานก็ขัดขวางไม่ให้ฟลายและวิเตอร์ค้นหาเจอร่างของตนเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับแฟนทอมซึ่งได้กลายร่างเป็นริปเปอร์แล้วก็ได้มาช่วยวิเตอร์และฟลาย เขาได้โจมตีใส่หยานในขณะที่หยานไม่ทันตั้งตัว และร่างกายของหยานก็เริ่มสลายตัว ไม่กี่นาทีต่อมานะครับ ในที่สุดวิเตอร์ก็ฟื้นจากอาการโคม่ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริง และเขาก็เห็นฟลายแฟนสาวของเขาที่ยังคงหมดสติอยู่เตียงข้างๆ จากนั้นวิเตอร์ก็พยายามปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมา และเธอก็ได้สติขึ้นมา ทั้งสองคนจะออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว แต่คนของหยานก็มาถึงที่วอร์ด และก็พบว่าหยานเนี่ยเสียชีวิตแล้ว พวกเขาจึงไม่ทำอะไรทั้งคู่ แต่ก่อนที่ภาพยนตร์จะจบลงนะครับ ทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าไม่มีการตั้งข้อหาใดๆกับนิกายทางศาสนาของหยาน เนื่องจากขาดหลักฐานที่จะกล่าวหาพวกเขา และหลังจากนั้นนะครับวิเตอร์ก็เริ่มการทำงานของเขาในการออกแบบ และฟลายก็ยังสนับสนุนถึงความพยายามของวิเตอร์ในงานสถาปัตยกรรมของเขาอีกด้วย และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ